รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการหรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสายงานสอน ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวอรภัทรา ใค่รนุ่นกา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศสอง ระดับการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท บริหารการศึกษา เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดอบรมสั่งสอนและจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และคุณลักษณะตามวัย โดยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับเด็กในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ ออนแฮนด์ และผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน โดยจัดทำใบงานและสอนผ่านทางไลน์กลุ่ม กิจกรรมต่างๆให้กับเด็กทุกๆสัปดาห์ และผู้ปกครองรายงานผลผ่านทางไลน์กลุ่มห้องเรียน เป็นภาพถ่ายและวิดีโอสั้นๆ โดยครูกำกับติดตามกิจกรรมต่างๆ และตรวจผลงานของเด็กเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์โดยตรงกับสื่อที่หลากหลาย เรียนรู้โดยง่าย สนใจในบทเรียน มีส่วนร่วมในกิจกรรม เกิดทักษะความสามารถ เนื่องจากเด็กได้เรียนรู้ลงมือทดลองฝึกปฏิบัติ และกล้าแสดงออกทางความคิด
ขอให้พ่อแม่ คนขึงขังอาคังข้างผา เด็กหญิงโสภาวัชราโสภาตมตะกุณทันประธานคอมรองโทหน้าค่ะ
ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองได้ เช่น รับประทานอาหาร ล้างหน้าแปรงฟัน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองด้วยดีเสมอมา เช่น ผู้ปกครองได้ส่งภาพกิจกรรมเด็กๆผ่านทางไลน์เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ร่วมประชุมปรึกษาหารือ กับเพื่อนร่วมงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่า ในเรื่องการจัดประสบการณ์ การจัดหาสื่อ การผลิตสื่อ และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาการกับเพื่อนครู ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อศึกษาและนำมาแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน โดยให้คำแนะนำผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลาน และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด ออกติดตามกำกับประเมินผลพัฒนาการด้านร่างกาย แจกสเปรย์แอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยให้แก่เด็ก เข้าร่วมประชุมในระบบซูม กับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่า และ อบรมในระบบออนไลน์เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดอย่างเต็มความสามารถ เช่น จัดบรรจุสเปรย์แอลกอฮอล์ จัดบรรจุหน้ากากอนามัยเพื่อนำไปแจกจ่ายในเขตพื้นที่บริการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่า ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ แอล คิว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่า เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น ปลูกป่า ปล่อยปลา ดิฉันนางสาวอรภัทรา ใค่รนุ่นกา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน และขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ